อ่าเห็นไหมครับนี่คือ ขั้นตอนนะครับการ ดับเพลิง นะเมื่อเกิดเหตุสถานการณ์เกิดขึ้นนะฮะ ตอนนี้นักข่าวมาเพียบเลยฮะไม่ว่าช่องเจ็ดช่อง สาม เอ็น ที วี นะฮะหรือไทยรัฐนะฮะ มากันทุกช่องนะฮะ ยกเว้นช่องสี่ช่องสี่ <laughs> เออ ครับก็ นะยังไงก็เนาะขอเสียงปรบมือด้วยเนาะกับ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับนะ ที่ ได้มาแสดงโชว์นะฮะในการดับเพลิง ตรงนี้จะบังนิดนึงฮะคน ครับหลบนิดหนึ่งนะฮะขณะนี้ช่องเก้ากำลังถ่ายทอด อ่าเนี่ยครับ มีมือหนึ่งมือสองและมือสามนะฮะ เหมือนทหารนะ นะครับ ในการฉีดพ่นแล้วก็มีสามหมู่ สามสายด้วยกัน นะฮะ เมื่อสองสองสายแรกเอาไม่อยู่ฮะสายสามก็จะช่วยนะนะครับ อันนี้ก็บอกว่า แบบพ่นละอองฝอยเนาะ นะฮะ กระเดิบกระเดิบเข้าไปนะฮะท่านี้เขาเรียก นะท่าสืบเท้านะฮะ เข้าหาข้าศึกก็คือไฟนี่เอง นะก็จะมีผู้สั่งการนะเป็นลำดับชั้นนะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับมีหน้าที่ นะฮะจะต้องมี ความกล้าหาญนะความอดทนอดทนต่อความร้อนนะฮะ นะที่จะผจญผจญเพลิงนะฮะผจญเพลิง นะเมื่อสู้มันไม่ได้ก็เราก็ต้องถอยฮะอ่านะใช้มือใช้ หน่วยที่สาม อ่าช่วยเป็นกองหลังนะฮะอ่ากองหน้าสู้ไม่ไหวก็ อ่าครับเนาะการ ผจญเพลิงก็ สามารถนะครับทำให้ไฟนั้นสงบลงได้ นะขอเสียงปรบมือครับ นะนี่ นักผจญเพลิง นะครับที่ได้รับการ ฝึกฝนนะอบรมมานะครับประสบการณ์เนาะมีทุกรูปแบบ นะฮะ ฉะนั้นความปลอดภัยเนาะก็จะต้อง นะเป็นหลักนะครับทุกอย่างต้องมีนะ safety cut อะไรเนี่ย <laughs> นะฮะ ครับก็ ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่เนาะแสดงโชว์ มีอีกไหมครับ นี่ก็คือ การดับเพลิงนะฮะผจญเพลิง นะของ เทศบาลตำบลวันยาวนะครับนะก็ได้จัดโครงการวันนี้แล้วก็มีเทศบาลข้างเคียง นะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหนองบัว นะเทศบาลตำบลบ่อเทศบาลตำบลซึ้ง นะ ตำบลเปียนหักนะนะครับแล้วก็ตำบลวันยาว นะ อ๋อครับและเทศบาลเมืองขลุงนะฮะวันนี้ อ่าครับแล้วก็นอกจากจะฉีดน้ำเป็นฝอยแล้วด้านบนเทวดาก็ยังช่วยอีกนะครับ อ่าเทวดาช่วยด้านบนนะฮะ นะ ช่วงนี้มรสุมพาดผ่านนะครับนะนะครับ ถ้าให้เทวดาดับฮะสามวันก็ยังไม่ดับเนาะขนาดฉีดแรงขนาดนี้ยังไม่ยอมดับ <laughs> ครับก็ เพราะนั้น อย่างนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมน้ำเขาเยอะนะฉีดไม่ยักหมด นะเขาจะมีการถ่ายทอดนะฮะนะก็คือส่งต่อกันเป็นทอดๆนะจากรถ หลายๆขันมาจอดเรียงกันนะครับ สู้ไม่ไหวมันยอมดับนะมือสาม สองหมวดเนาะอันนี้ถ้าเป็นทหารก็บอกสองหมวดลุกคืบหน้า นะฮะแล้วก็ สนับสนุน หมู่ที่สามนะฮะนี่คือ นะขั้นตอน นะนักเรียนอาจจะสงสัยว่าคนที่ฉีดน้ำจะร้อนไหมไม่ร้อนนะครับ นะ เพราะมีละอองฝอยเนาะช่วย นะเมื่อสู้ไม่ได้ก็ต้องถอยนะอ่า ใช้หน่วยที่สามหนุนนะครับในการฉีดพ่นละออง เราจะเห็นว่าเขาจะมีการเปลี่ยนหน้าที่กันนะครับ เมื่อคนแรกไม่ไหวแล้วคนแรกก็ต้องถอย ถอย แล้วก็สู้ใหม่สู้กันมานะฮะ ผจญ อ่านะฮะช่วงนี้เทวดาลงมาช่วยแล้ว <laughs> นะครับ เทวดา
ฮะ ทำไม อ่ารอลง
นะ นักผจญเพลิงนะนะถือว่า ไม่กลัวนะฮะไม่ว่าจะร้อนขนาดไหน <laughs> นะฮะ เข้าได้ทุกสถานที่เนาะแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่อันตราย นะฮะ ครับขอเสียงปรบมือ นะครับผู้ที่ เจ้าหน้าที่เนาะในการดับเพลิงทุกท่านนะครับวันนี้ นะ
ขออนุญาตขออนุญาตเอาใครจะเบิ้ลต่อครับมาเลยครับยังมีแก๊สเหลืออยู่นะครับ
ครับเรียนเชิญครับ
เอาใครอยากจะ เทสสมรรถภาพตัวเองมาอีกรอบครับทนความร้อนไหวไหม อย่านิ่งอย่านิ่งเอามาเลยพี่น้องครับวันยาวก็จัดให้เต็มที่แล้ว เอามามามา ใครอยากจะลองอีกมา มาเลย โอเคเลยแหมผอ.เขามานั่งดูอยู่ด้วย ยายเสียชื่อยายเสียชื่อ วันยาวมาก่อนเลย
วัน วันยาวเชิญ
มา <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น โชว์ลูกพี่หน่อย
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าถิ่นหน่อยครับ
เออ โอ้
โอ้ย
ฮึมฮ่ำเลยไหม จัดใหญ่จัดใหญ่ต้องเต็มที่กันหน่อยพวกเรา
<laughs> ครับนะฮะ
โอ้ไอวาบอกหัวล้านจะหมดแล้วเนี่ยตอนนี้โดนไฟเข้าไปนี่แหละ เอาอย่านิ่งอีกครับซึ้งเอาไหมซึ้งมาเลย แล้วเมื่อกี้อ๋อเพิ่งออกไปเอา วันยาวเอาขงเลย นำโดยสุภาพบุรุษสุดหล่อมอส แจ็คดอสันเชิญครับ อ๋อไม่ใช่ยืนคุมท้ายทีโอเคอันนี้เขาเรียกเป็นมวยนะครับ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นอ่ะ leader ไปเลย leader ชุดนี้แหวกให้สวยๆนะ เอาทำทะเลแหวกเป็นทะเลไฟออกมาหน่อยเอาพร้อมไฟมา เอายังเหรอเอาโอเคโอเครอแป๊บหนึ่ง พระเอกยังแต่งตัวไม่เสร็จ
อ่าเรามาชมคู่เอกนะครับคู่นี้
<laughs> ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน
จ้า วิทยากรภาคด้วยฮะวิธีการฉีดฮะ ชกซ้ายชกขวาตีเข่าเขย่าศอกฮะ นะนี่ เล่นอะไรไม่เล่นเล่นกับไฟนะฮะนะฮะอ่าเดี๋ยวดูที่ว่าน้ำกับไฟ ใครจะทนทานกว่ากันนะฮะ นะนักเรียนนะกลับไปถึงบ้านก็บอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะ เออวันนี้ได้มาชมการสาธิต การดับเพลิงนะอ่าของเทศบาลตำบลวันยาว นะแล้วก็เทศบาลต่างๆเนาะที่มาร่วม นะ อย่าไปจุดไฟที่บ้านนะลูกนะเออ นะฮะ การดับไฟก็
ครับ ผลปรากฏว่าเชื้อเพลิงหมดแล้วครับ
ฉุกเฉินครับ
สาธิตได้ขนาดนี้นะครับ ขอเสียงตบมือให้กับทีมงานหน่อยครับ
ครับโอ้
อ๋อ ขอบคุณทุกท่านเลย นะครับ ลำดับต่อไปก็รอให้ดับเพลิงเคลียร์สายสักนิดนึงนะครับ ถอดหัวฉีดที่เหลือไล่น้ำเลยครับเพื่อความรวดเร็ว ใครว่างก็ช่วยกันจับช่วยกันนะ คนละไม้คนละมือนะ ปิดวาล์วน้ำนะครับ
มีสาธิตอะไรอีกไหมครับหมดแล้วนะอ่าหมด
ไม่มีแล้วนะครับหมดแม็กแล้วครับ
หมดแม็กนะครับ
ครับผม เพราะว่าแก๊สเกิดหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ เหลือแต่หัวใจกับรอยยิ้มอ่า
ว่าหัวใจกับรอยยิ้มอันสดใส
<laughs> โอเคครับ
ถ้าปีหน้าผอ.เพิ่มให้อีกหมื่นหนึ่งเป็นห้าก็จะ work กว่านี้อีกอืม
ครับเนาะ
เออเล่นให้แรงๆกว่านี้อีกนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับโอ้โหวันนี้
อ่าลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้มีพิธีปิด อ่า ตรงนี้มี background ดีแล้ว ขอเชิญทีมงานคุณครูนักเรียนแล้วก็พวกดับเพลิงนะครับ เชิญมา
ครับซึ่งขณะนี้ ครับด้านหลังพร้อมหรือยัง อ่าป้ายป้ายนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ป้ายใช้ตอนไหนป้ายใช้ตอนไหนป้าย อ๋อตอนถ่ายภาพใช่ไหมครับครับ ครับซึ่งขณะนี้นะฮะเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญนะฮะ พันจ่าตรีเมธาพจน์เจริญ ได้กล่าว ปิดโครงการนะครับ การ ฝึกนะฮะ แผนป้องกันภัย นะต่อไปครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลวังยาวนะครับ ท่าน คณะครูอาจารย์ น้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดซึ่งล่างนะครับและก็คณะวิทยากรและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ครับกับผมพันจ่าตรีเมธาพุทธเจริญ รองนายกเทศมนตรีตำบลวังยาวนะครับในนามตัวแทนของท่าน นายกเทศมนตรีตำบลวังยาวนะครับรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้มาเป็นประธานในพิธีปิด การฝึกอบรมซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝึกอบรมซ้อมแผนป้องกันระงับอัคคีภัย และการอพยพหนีไฟในสถานศึกษา ของเทศบาลตำบลวังยาวในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกๆท่านนะครับ ที่มีความตั้งใจในการฝึกอบรมในวันนี้เป็นอย่างดี ซึ่งผมหวังว่าประสบการณ์และความรู้ต่างๆ จากการฝึกอบรมในวันนี้นะครับจะเกิดประโยชน์กับน้องๆนักเรียนและคณะครู รวมทั้งผู้เข้าร่วมฝึกทุกๆท่าน จะได้นำไปใช้เมื่อเกิดเหตุสถานการณ์จริง การฝึกนะการฝึกซ้อมในลักษณะแบบนี้นะครับเทศบาลตำบลวังยาวเราได้จัดทำ เป็นประจำ ในทุกๆปี ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนของตำบลวังยาวของเรานะครับ ซึ่งการฝึกอบรมในวันนี้นับว่าเป็นการฝึกเตรียมความพร้อม ในการบูรณาการความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองท้องถิ่น ร่วมกันทั้งในเขตพื้นที่ และพื้นที่ข้างเคียงเพื่อเผชิญกับสาธารณภัย ผมในนามของรองผู้อำนวยการท้องถิ่น ขอขอบคุณโรงเรียนวัดซึ่งล่าง ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกๆแห่ง ที่ให้รับที่ให้การสนับสนุนรถน้ำพร้อมทั้งอุปกรณ์การฝึก ท่านเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทุกๆท้องถิ่น คณะวิทยากรจากหน่วยงานต่างๆที่ทำให้การฝึกอบรม สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการในวันนี้นะครับ ท้ายนี้ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ทั้งในเขตอำเภอขลุงและจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะศาลหลักเมืองขลุงศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจงดลบันดาลให้คณะวิทยากรและผู้เข้ารับการฝึกอบรมซ้อมแผนทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากภัยพิบัติ ทั้งปวงตลอดไป และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดการฝึกอบรมซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝึกอบรมซ้อมแผนป้องกันระงับอัคคีภัย และการอพยพหนีไฟ ในสถานศึกษาของเทศบาลตำบลวันยาว ณ บัดนี้ครับ
ครับขอบคุณนะพันจ่าตรีเมธาพุทธเจริญรองนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวครับที่เป็นประธาน กล่าวปิดการฝึกอบรมในครั้งนี้ครับ ครับเรียนเชิญ
ครับลำดับต่อไปนะครับ ก็มีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดหนึ่งนะครับเพื่อความรวดเร็ว ขอให้ทุกท่านเอ่อก้าว เรียบร้อยนะครับ อ่า เป็นภาพประจำปีของเรานะครับ หน่วยงานไม่ใหญ่แต่ของเราก็เข้มแข็งนะครับ เอากดไลค์ให้ตัวเองหน่อยครับ
กดไลค์หน่อย
กดไลค์ผมเลย
กดไลค์
โอเค ต่อไป mini heart นี่ วัยรุ่นหรือเปล่าวัยรุ่นหรือเปล่า โอเค
อ่า
สองนิ้วสองนิ้วสู้ๆอ่าจะได้เก็บภาพไว้
สู้สู้
มีใครจะขอท่าไหนอีกไหมครับ
อ่า
นะ
หมด
เอาเราสู้กำมือเราสู้ โอ้โห
สู้เย่
เย่เลย
เย่เลยนะครับ ปรากฏว่าข้างหลังไม่เห็นนะฮะตัวนี้
อ่า โอเค ขอบคุณทุกท่านครับ ขอเสียงตบมือครับพวกเราสักนิดหนึ่งครับอ่าเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ
ครับขอบคุณ
ทีมดับเพลิงอย่าเพิ่งกลับนะครับ มีของที่ระทึก
ว้าว ทางหัวหน้าอุ้ยจะมอบของที่ระลึกให้นะครับ เป็นซองผ้าป่าคนละหนึ่ง
เนาะสิ่งใดที่ ขาดตกบกพร่องหรือว่า อาจจะภูมิทัศน์เนาะอาจจะ <laughs> นะ นะอันนี้ก็เดี๋ยวอีกสามวันนะมันก็จะเข้าที่ปกตินะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยรถรอยต่างๆนะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนด้วยเนาะ ครับก็ต้อง ครับขอคลิปนิดนึงนะอ่าครับวันนี้ เทศบาลตำบลวันยาวนะครับก็จัดพิธีโครงการอบรมซ้อมแผน ป้องกันภัยและบรรเทาสาธารณภัยนะแบบบูรณาการ นะครับซึ่งก็มีหลายหน่วยงานนะฮะที่มาร่วม นะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองขลุงเทศบาลหนองบัวตำบลหนองบัวเทศบาลตำบลเปียนหัก เทศบาลตำบลซึ้งนะครับเทศบาลตำบลวันยาวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวันยาวเทศบาลตำบลบ่อนะครับและ โรงเรียนวัดวันยาวล่างและโรงเรียนวัดซึ้งล่างครับก็คือสถานที่ ที่จัดการอบรมนะในวันนี้ นะครับทุกอย่างก็ วิธีการอบรมก็จบไปด้วยดีนะครับ ทุกท่านเนาะก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับวันนี้กับผมเรือตรีวิสัยพิณทองลาไปก่อนครับสวัสดีครับ